Hello Hello สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมในช่อง ArtArt Channel นะครับ วันนี้นะครับอาร์ตจะมาพูดถึงเรื่องของกยศนะครับ ที่เราเคยทำคลิปหลายๆคลิปมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ซึ่งก็ก็อยากบอกนะครับว่าในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ มันเป็นยุคสมัยเก่านะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ถ้าใครทำเรื่องเกี่ยวกับกยศก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ มากมายนะครับ ก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ แต่วันนี้นะครับอาจจะมาบอกเกี่ยวกับเกี่ยวกับดูนะครับว่าเขาให้เราชำระหนี้ตอนไหนนะครับ ซึ่งกยศเนี่ยเขาเขาไม่ได้ให้เราฟรีนะทุกคน เราเรียนจบเราก็ต้องใช้หนี้เขาคืนนะครับผมก็คือกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับ ไม่ใช่ฟรีนะครับ ฉันยืมมานะเธอเราก็ต้องเสียเงินใช่ไหมเมื่อเราเรียนจบใช่ไหมครับ ซึ่งอาร์ตอยากให้ทุกคนมีแอปของกยศมากเลยนะครับ ซึ่งหน้าตาแอปนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับกยศ Connect นะครับ ซึ่งเข้าไปนะครับก็จะมีหน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับเข้าไปลองใช้งานนะครับ เกี่ยวกับแอปกยศ Connect นะครับ ก็จะให้กรอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ไปศึกษาดูนะครับ ซึ่งเมื่อเรากรอกรายละเอียดแล้ว เราก็จะต้องเข้ารหัสแบบนี้ นี่ก็จะต้องอตั้งพินไว้เหมือนแบบแอปธนาคารเลยนะครับ ซึ่งเข้าไปนี้นะครับ ก็เขาก็จะบอกเกี่ยวกับบัญชีของกยศเลขที่เท่านี้ แล้วก็ชื่ออะไรนะครับ แล้วก็ข้อมูลของการกู้นะครับ อะไรต่างๆนะครับว่ากู้สถานศึกษาที่ไหนอะไรแบบนี้ครับ แต่วันนี้อาจจะมาโฟกัสว่าเขาจะเรียกเก็บเงินเราตอนไหนนั่นเองครับ ซึ่งก็จะเรียกเก็บเงินเราหลังจากที่เรียนจบประมาณสองปีนะครับ ซึ่งของอาร์ตนี่นะครับก็จบปีหกสี่เนาะ ซึ่งปีหกเจ็ดเนี่ยเขาก็มีประกาศมาแล้วนะครับ ให้ชำระหนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีตารางผ่อนชำระหนี้มาให้เป็นรายปีนะครับ ซึ่งตารางหนี้ของอาร์ตก็ออกมาแล้วนะครับ ก็มีทั้งหมด สิบห้า งวดนะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่หนึ่ง จนถึงปีที่ สิบห้า นะครับ สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ สิบห้า ปี หลังจากที่เขาเรียกเก็บเราเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีตารางผ่อนชำระมาให้เลยนะครับ สำหรับคนที่เรียนจบแล้ว แบบเรียนจบมาแล้วหลังจากสองปี เขาก็จะมี เขาก็จะมีอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาจะมีการเรียกเก็บหนี้นะครับ เนี่ย ก็ต้องมีการเรียกให้ชำระจากเงินจากทางกยศเขาซึ่งเขาก็จะมีบริการตารางผ่อนชำระหนี้ก็จะเป็นตั้งเริ่มปีหน้านะครับ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นปีที่หนึ่งของอาร์ตนะครับ เขาก็จะมีอัตราส่วนเงินต้นดอกเบี้ยอะไรมาให้เราเห็นเลยนะครับ ว่าเราต้องชำระนะครับผม นี่ก็เป็นหนี้ก้อนแรกก้อนโตในการใช้ชีวิตของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นทุนในการที่เราจะต้องไปเรียนเนาะ เราก็ต้องใช้เงิน ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของเรา แล้วก็เป็นหนี้ก้อนแรกของเรา ถ้าสมมติของอาร์ตเนี่ยเคยกู้กยศกับทางธนาคารอิสลาม แล้วก็ทางธนาคารกรุงไทย ก็จะมีสอง สองบัญชีของกยศนะครับ ก็จะมีสองบัญชีของกยศ ซึ่งซึ่งเราก็ต้องแยกชำระกันนะครับ เพราะว่ามันต่างธนาคาร ซึ่งอาร์ตเนี่ยปีแรกอาร์ตก็จะต้องชำระทั้งของกรุงไทยแล้วก็ทั้งของธนาคารอิสลามก็ต้องก็ต้องจ่ายทั้งสองธนาคารเลย <laughs> ก็ถือว่าเป็นหนี้แบบก้อนโตมากเลยนะครับ ต่อไปนี้ก็ต้องหาเงินใช้กับทางกยศนะครับ ไม่ใช่ว่ายืมมาแล้วไม่ใช้นะครับ เพราะว่าเงินนี้ก็จะต้องส่งต่อให้กับรุ่นน้องๆ รุ่นหลังที่เขามายืมต่อไปของเรานะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับชำระหนี้ด้วย <laughs> ไม่งั้นแบบเขาจะเขาเราจะดูแบบอันนี้นะครับ <laughs> นั่นแหละน้องๆก็ดูไว้ ถ้าเรียนจบแล้วสองปีก็จะมีการเรียกเก็บชำระหนี้จากเรานะครับ ไม่ว่าจากการโทรแล้วก็ส่งจดหมายไปที่บ้านด้วยนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกการรับชมนะครับ สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้นะครับ บ๊ายบายไปแล้ว